โน้ตโมโหเนี้ยไม่ใช่เรื่องไหนนะ เรื่องซีแกม
ใช่ใช่ใช่ เอ็นโต โอ้โห
คือคือคืออันเนี้ยผมบอกผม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 สิเป้าเสมอว่า
บริหารกัน
อย่าไป อีหยังกับเด็กน้อยหลายพี่น้องผู้ใหญ่ขนาดผู้ใหญ่ยังรับแรงปะทะบ่ไหวเลย แล้วเด็กน้อยอ่ะแล้วแล้วยิ่งซีแกมน่ะ แล้วยิ่งซีแกมน่ะน้องไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ น้องทำอะไรผิดเหรอ ถึงไปแบบไปด่าน้องไปทัวร์ลงน้องไปเทียบน้องเทียบนั่นเทียบนี่ น้องว่าได้เห็นยังผิด ซีแกมเป็นเด็กน้อยที่ตาหักน่ารักน่ารักจนคุณบูมเอ็นดู บอสโน้ตเอ็นดูบอสบิ๊กเอ็นดูทุกคนเอ็นดูซีแกม แล้วน้องไม่เคยตั้งแต่เราไปซีแกมเคยทำอะไรผิดพลาดไหม
อืมไม่
ไม่ ไม่ ซีแกมเป็นคนที่เห็นอีหยังเสมอต้นเสมอปลายแล้วมีแต่เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้น
ความซื่อๆของน้องน่ารัก
อืม ย้ำอยู่น้ำเฮาเห็นหนาปุ๊บมันกระโดดดิ่งดอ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 งขึ้นจิงจอกกระโดดข้ามถนนเนี่ย ดอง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 มาโหลดมันย้ำมันเห็นเฮาซีแกมนะ
ได้อะ เจอนานเลย
มันสิดีใจเจอหน้าใครจะดีใจเจอหน้าเจอหน้าแม่เขานี่แม่แม่บุ๋มเขาย่างไปแบบพี่บุ๋มสวัสดีค่ะ
ดีใจนะ ล่าสุดไปไปรถแห่เราไปเราไปช้า
อืม
ทำไมมาช้าจังงานจะ
มันเพิ่ง
เออ
เลิกแล้วเนี่ย
อืม
ทำไมมาช้าจังไม่ทันดูร้องเพลงเลยเนี่ย
คือถ้าสมมติว่าซีแกมอ่ะถ้าสมมติว่าซีแกมอ่ะ ประพฤติไม่ดีอ่ะ แล้ว คนดุน้องคนด่าน้องผมจะไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ แต่ซีแกมเขาไม่ได้ทำอะไรผิดน้องมันไม่ได้เห็นยังผิด แล้วตลอดเวลาตั้งแต่ผมพอน้องน้องไม่เคยเห็นยังแบบ ไม่ดีแล้วซีแกมเป็นเด็กที่วางตัวเก่งวางตัวดี มีสัมมาคารวะ ร้องเพลงกับเก่ง หูจักสัมมาคารวะ ไป ลามาไหวเห็นปุ๊บไหวปั๊บ ทักทาย ทั้งที่เขาเป็นเด็กอ่ะ ซีแกเป็นคนร่าเริงถูกต้อง บาที่นี่ไปทั่วโลกย่อนอย่างไปทั่วโลกซ้ำเขาร้องเพลง ซ้ำเขาร้องเพลง ทัวร์ลงทำไม แล้วซีแกมเวลาน้องพูดน้องไม่เคยพูดไม่มีสัมมาคารวะ น้องไม่เคยพูดไม่เคยเหวี่ยงแบบไม่เคยเหวี่ยงไม่เคยมีสัมมาคารวะ กับผู้ใหญ่ บ่เคยเลยซีแกมน่ะ ผมก็เลยงงว่าเป็นหยังคือพากันว่าให้น้องครับปานนั้นเป็นหยังคือพากันแบบแบบด่าน้องปานนั้น สบายดี สบายดีครับน้องตา มันจะทำให้ชีวิตเราอ่ะไม่มีความสุขนะแม่ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างแหละ จะอยู่ในนี้หรือจะอยู่ด้อมไหนจะอยู่บ้านไหนก็ช่างแหละ มันทำให้ชีวิตเราไม่มีความสุขเพราะเรามัวแต่มานั่งวิพากษ์วิจารณ์นั่งต่อว่า นั่งด่าแล้วยิ่งคนที่ขาดสตินะ ผมบอกเลย คนที่ขาดสติชีวิตแทบที่สิบ่เหลือผู้ใดแล้วนะทางขาด ลองถามจากของมึงผู้ใดมาขาดสติ อยู่ด้านข้างเรามีคนอยู่หรือเปล่า
มาเด็กปี
พ่อแม่เฮาลูกเฮาเว้ากับเฮาบ่แต่ละมื้อ คันพ่อแม่เฮาบ่ได้เว้านำเฮาคันลูกเฮาบ่เว้านำเฮานั่นเราลองย้อนกลับมาดูซิ ว่าเราทำอะไรกับครอบครัวมากน้อยแค่ไหน เราให้ความสำคัญกับครอบครัวมากน้อยแค่ไหนเราส่งพลังงานแบบไหนให้กับคนในครอบครัวจนมันพุ่งพล่านออกมาถึงข้างนอก นะครับ ส่วนปัญหาเพลงอย่างต่างๆบิ๊กเขาก็ออกมาเว้าเรียบร้อยแล้วนี่บ่แม่นบ่ใช่ไหม ก็ให้จบให้สิ้นเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นยามด่าด่ากันได้เด้แต่ด่าอยู่ให้บนพื้นฐานของ ความเหมาะสม แต่จริงๆก็บ่ได้อยากให้ด่าดอกมันบ่มีอิหยังเฮ็ดให้ชีวิตเฮาดีขึ้นต่อเฮาด่ากันนะ ยังแม่นกจังสิว่ามีอย่างเดียวเว้ากับว่าหาแม่นกอีกแล้วว่าอยากเอ็นดูเราแหม แม่นกแก take care เราดีเด้เนาะ take care ทุกคน take care ทุกคนรอบข้างดีมาก
มาก ไม่ถือตัวเลย
ดีมากๆแต่เราแค่เป็นคนแบบเป็นคนเบาดัง เป็นคนมักทาปากแดง เป็นคนมักสังสรรค์ แต่ถามว่าอยู่ที่ค่ายเวลาไปเจอดิ แบบโอ้ยแม่แม่แม่เผาก่อนแม่แม่บ่ทันกินแม่บ่ทันนี่บ่ทันนี่ อยู่ที่ค่ายแกแทบที่จะไม่ได้ดื่มไม่ได้อะไรเลย นอกเหนือจากปัญญาเดี๋ยวออกไปข้างนอกออกไปงาน ออกไปกับหมู่บ้างนานๆที่เราจังได้ออกไปทุกคนก็ให้พื้นที่เราแน่ ให้พื้นที่เราแน่ เรามีแต่ว่าแบบได้กินข้าวยั่งเรามีแต่ได้แบบว่าเออสิไปไสต่อมื้อนั้นจนมาแบบอะไรนะไม่อยากให้เรากลับเหรอ
ใช่มันดึก
มันดึกแล้วบ่อยากให้กลับตอนที่ว่าเฮาไปอีสานนครศรีหมอลำบ่อยากให้เฮากลับอยู่เอ้าไปนอนก่อนแวะนอนก่อน
หมอลำ ใช่
ตอนนั้นจะให้นี่อย่างกับพากันไล่เฮาไปนอนอยู่ค่ายเด้
อืม
แล้วโอ๊ยบ่เป็นหยังดอกแม่ข้าวกลับแป๊บเดียวก็ถึงแล้วก็ได้วางสิ แกเป็นคนหน้าตาร่าเริงแกเป็นคนที่ทำตัวร่าเริงแต่จริงๆแล้วนะ แกแกก็แบบแอบแบบกังวลใจหลายๆอย่างอยู่นะทุกคน ว่าแม่นว่าเราบ่กังวลใจอย่างเด้อ ปัญญามันนี่อย่าไปทำลายความรู้สึกกันหลายเราบ่ได้มีพิษมีภัยกับไผ มันยามเราออกมาโต้ตอบบางอย่างมันยามเราออกมาคอมเมนต์บางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่คนเป็นแม่คนเป็นผู้ปกครอง คนที่เป็นผู้อาวุโส เขาก็มีสิทธิ์ในการพูดบ้างแต่ผมผมเชื่อว่าในการที่เราพิมพ์อิหยังเราเว้าอิหยังออกมาน่ะมันบ่ได้เดือดมันบ่ได้ร้ายแรงอิหยังดอกเราก็เสพคำบอกเราอยู่ แต่คนที่อคติเวลาอ่านมันก็เลยอาจรู้สึกว่าสะเทือนใจไง บางคนก็แบบว่าแบบอย่ามาเว้าเศร้าเว้าเหมือนพญานวด อย่าไปด่าคนเยอะนู่นนี่นั่นภาพลักษณ์เสีย นู่นนี่นั่นนั่นสิ เรากระดาเรากระดาจะซับปูข่อยนี่ล่ะ เราบ่กล้าไปด่าเอียงก็ พาร์ทเนอร์ร่วมธุรกิจเราดอกประชุมแล้วก็อยู่ในโหมดธุรกิจแล้ว แม่ เราก็ได้แต่น้องแต่นุ่งนั่นล่ะ
ไผกระดาเบิดล่ะ
เออ คิดฮอดไผแล้วก็เอิ้นชื่อเบิด พ่อใหญ่โนดนั่น เอาอีหลี
อืม ที่บอลโดนอะไรวันนี้ใช่ไหม
อืม
พี่เป็นเข้ามาเป็นเป็น อยู่กับอยู่กับอยู่กับบิ๊กบอก บิ๊กเห็นอย่างอยู่ เดี๋ยวเพื่อน
ถามหาแต่กัน
ยืด
เบิดมือบ่เฮ็ดอิหยังถามหาแต่กันถามหาแต่เขา
โทษตามเขา
วันนี้ไม่ได้มาละไม่ไม่ได้มารุนแรงนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้พี่โน้ตให้มาแบบมีสาระ
จริง ตลกเจ้าของตื่นมาเห็นไหลบอลโนนขึ้นมาเลยอันแรกให้ปี
อืม อย่างสมมติเจ้าจอบดายืนวอว่าดาดอกพี่โน้ตน่ารักวันเนี้ย
เออ
เออ สีเครียดสียังเขาก็เฮ็ดอยู่ตอกซอกอยู่เกิน อันเนี้ยก็ คือไก่ตุ่มเนี่ย
เฮ็ดหนังคือไก่เหงา
เออขึ้นขนาดคือไก่เหงาคือไก่เป็นสร้าง
<laughs> นางซึมคืออย่าง
นางซึม เอาฉันพูดอะไรไปว่าต้นไรแบบตอนก่อนที่จะลงไหม
อะไร
ฉันจำไม่ได้
บอกว่าตะเภาไม่รู้ไรไหน ไรในเฟซเนี่ย รู้อะ